โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Licaro Channel ครับผมอ่านะผมนะวันนี้ขอเข้าเรื่องเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ผมจะมา เอ่อปลอมตัวมา test clan ตัวเองนะฮะก็คือ clan อ่า บี เค บุญคุณนี่เองนะฮะนี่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  อ่าคือ clan นี้ผมจะใช้ ไอ ดี เพื่อนมานะฮะนี่ ของ ไอ ดี ของเพื่อนผมเองนะก็ชื่อเขาชื่อปอนะฮะ อ่า ก็สำหรับคนที่จะ cast นะเอ้ยไม่ใช่ cast ดิคนที่จะ test นะก็จะเป็นคนนี้นะฮะนี่ อ่าคนนี้ผมซิโร่ทูนะฮะนี่ heroic ด้วยธรรมดาที่ไหนนะทุกคน อ่า ซึ่งผมจะปลอมตัวมา test เองนะซึ่งผมเป็นหัว clan อยู่แล้วนะนี่นี่นี่ เอ่อไหนวะ นี่ครับผมนี่หัว clan นะนี่นะนะ บี เค Licaro ของผมนะแต่ผมจะเนียนเป็นผมจะใช้ บี เค Licaro อ่ะ ในมือถือไว้ทุกคนแล้วผมจะมาใช้นี่ในคอมแทนนะอ่า ตามนี้นะฮะอ่าโอเคครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับผมบ๊ายบายไป
อันนี้ไม่ไม่มัน test ได้อย่างเงี้ย
มัน test ได้ test ได้
ไม่เราต้องฆ่าคนอื่นให้หมดก่อนเว้ย
test ได้ เออ
เดี๋ยวรอเที่ยงคืนก็ได้หรือไมาก็รอพรุ่งนี้ก็ได้
เออ
ตรงไหน
ครับครับ
ค่อยสร้าง
อืมคุณไม่น่าสร้างผิดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินหน่อยดิ
ตรงไหน
อูเรือปะ
ลงสีเลยไหม
อ่ะพูด
อูเรือปะ
ลงสิมีคนเปล่าวะ
เดี๋ยวร้องไห้
อูเรือปะอูเรือปะ
เอ้ย
อูเรืออูเรือมีพวกโอ๊ยอูเรือไกลอยู่นะ
เอาไปเลย
บอกกันด้วยก็
อูเรือ
ลงสีเลยปะล่ะลงสีเลยปะล่ะ
เห็นสะพานใกล้ๆเห็นเห็นสะพานใกล้ๆอู่เรือปะไปพวกเราไปลงตรงนั้น
เออ นั่นแหละไป
ลงไหนกันนะ
ถึงปะวะ
เดี๋ยวกูบอกไอ้ปอก่อน
มาใกล้ๆอู่
เดี๋ยวแม่งลาบอีก
ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตายหาก่อนกูกูรอดูกูรอดูชื่อขึ้นอยู่
โอเคกูบอกมาละ
ลงตรงไหนกัน
อูเรือครับอูเรือ
สะพานน่ะสะพานอู่เรือ ในสะพานจะยิงได้สักกูยิงนี่ กูกูมองไฟฟ้าได้หรือกูมองไฟฟ้า
กูช่วยพยาบาล
กูกูเดี๋ยวกูให้ปอข้าวกูก่อนเลยดีกว่า
อ๋อมึงจะได้ดูใช่ไหม
ใช่
เฮียไม่ถึงว่ะ ไอ้สัตว์เฉียดนิดเดียวเอง
ไอ้วอตก ไอ้วอเจอไอ้วอเจอ
เอาคืนไปเลยหนึ่งที
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
มามามา
ไหนวะ
อยู่ตรงนี้กันฮะ
เออเย็ดเค
ปื้มกูบอกมันเอาแบบแบบแรกเลยนะยิงตั้งยิงตั้งเลยนะ อย่า
อ่าได้
อย่าเสียชื่อแคนเรานะปื้ม
แล้วมันจะยิงตั้งให้ให้เราไหมอะ
กูบอกมาแล้วกูบอกมาแล้วกูเขียนมาแล้วอ่ะ มาย่อก่อนย่อก่อนอ่ะเก่งมาก อ่ะมาเริ่มเลย
เคมัน
ไอ้วอไม่
ยิงตั้งยิง
น่าดู
จำกัดเหรอ
ตั้งนะ ยิง
ใช่
ยิงตั้งยิงตั้งเลยเพิ่ม
อุ้ยสอง
กูบอกแล้วแม่งมีซอง ยิงตั้งยิงตั้งเลยปื้ม
สอง สองคนนับประเด็น
เราอยู่มุมสูง
ปื้มโชว์ skill หน่อยเร็ว
เอาเอา อุ้ยอุ้ยหัวนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออหัวเกือบแตก
ทำไมของกูมันไม่ขึ้นวะ
เองอยู่ไหน
เราอยู่ตรงนี้
เอเคยิงหัวว่ะ
ใครอ่ะ
อ่ะขึ้นรถมา
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยมองไม่เห็นแล้วมันลำบาก ทุกคนต้องอยู่ถึงเที่ยงคืน
ปื้มโชว์ปื้ม
ไหนวะ
เฮ้ยหัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันผ่าน
หน้าเกมซี
มันผ่านไหมเนี่ย
ซีสี่อีกรอบ
ได้ได้
Yeah.
เฮียเวอร์เวอร์
เฮ้ย มึงชนะไหม
แพ้ดิเฮียสี่ห้าแม่งเล่นวงกูไปสองตา
เชี่ย มันมันคมเหรอ เอาจริงจัง
โอ้โห ไม่ไม่คมอ่ะ พิ้วเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเข้าพีเอสได้เลยอ่ะ
เชี่ย พี เอส กูมันแรง How to the แรง
ไม่กูไม่ขำว่ะ
เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม
อะไร
พูดปิดคลิปให้กูหน่อยด้วย
ไม่เจ็บ
เอาเอาเอา ก็วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นี่ตีลังกาจบไปหนึ่งที